สวัสดีครับฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับสนใจโทร ศูนย์ แปด สอง ห้า หก หนึ่ง สี่ สาม หก ห้า มาดูนะครับความน่ารักของตัวอ้นมันแอบหนีนะครับเนี่ย มาจับได้สองตัวมันแอบหนีเนี่ยเนี่ยเนี่ย จะแอบหนีมาหากันนะครับผมน่ารักมากเลย สนใจโทรมาสอบถามได้นะครับนี่ครับดูเลยน่ารักมากเลย เนี่ยสงสัยเหนื่อยนะท้องใหญ่เนี่ยเนี่ยดูดิ ดูท้องดูท้อง ฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับสนใจโทรนะครับศูนย์ แปด สอง ห้า หก หนึ่ง สี่ สาม หก ห้านะครับผมเอาหันหน้ามาหาท่านผู้ชมหน่อยหันหน้ามาหาท่านผู้ชมหน่อย นี่ครับน่ารักมากเลยโอ้โหตัวอ้วนเลยใหญ่เลยเนี่ย หวัดดีท่านผู้ชมหน่อยหวัดดีท่านผู้ชมหน่อย ทำอะไรเอ่ยตัวนี้ชื่อปุ้มปุ้ยนะครับตัวผู้ชื่อปุ้มปุ้ย อันนี้น้อง น้องอะไร
ปุกปุย
ปุกปุ๋ยนะครับเรียกยากหน่อยปุกปุ๋ยปุกปุ๋ยปุกปุ๋ยปุ้มปุ้ยนะครับผมมีหลายชื่อนะครับผมจิมมี่ก็มีนะครับผมนี่ครับข้างล่างก็มีเยอะนะครับสนใจโทรมาสอบถามได้นะครับฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับอ้าวมาดูปุ้มปุ้ยหน่อยปุ้มปุ้ยทำอะไรทำท่าอะไรเนี่ย ปุ้มปุ้ยปุ้มปุ้ยทักทายผู้ชมหน่อยปุ้มปุ้ยปุ้มปุ้ยอ่ะดูหน้าชัดๆดูหน้าชัดๆใกล้ๆโอ้น่ารักมากเลยปุ้มปุ้ย ศูนย์ แปด สอง ห้า หก หนึ่ง สี่ สาม หก ห้านะครับเอาไปเลี้ยงได้นะครับจับเล่นได้นะครับอ๋อตัวนี้จะลักหนีแล้วปุกปุ๋ยปุกปุ๋ยจะลักหนีแล้วเนี่ย มาหาปุ้มปุ้ยหน่อยเนี่ยตัวนี้ขาวนวลเลยตัวข้างในนะครับผมเนี่ยเนี่ย เอ้าดูเลยสองตัวเนี่ยเอ้า ดูหน้าดิดูหน้าดูหน้าค่อยๆ อ๋อสนใจนะครับโทรมาสอบถามได้นะครับฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับผมมีหลายตัวหลายไซส์หลายขนาดนะครับ โทรมาได้นะครับท่านผู้ชมอ้าวลงหน่อยมันเหนื่อยละ เหนื่อยละเหนื่อยละเหนื่อยละ เอาลงหน่อยลง
เล่นกายกรรม
ลงอ้าวนี่ครับ อาหารเพียบนะครับขึ้นอยู่กับการเลี้ยงนะครับอ้นนะครับขึ้นอยู่กับการเลี้ยงนะครับผมเราเลี้ยงอัดอาหารเข้าไปนะครับมันชอบกินข้าวโพดมากนะครับ ท่านผู้ชมอย่าลืมข้าวโพดนะครับข้าวโพดดิบนะครับผม ข้าวโพดดิบนะครับผม อ้อยแล้วก็มันแก้วนะครับชอบมากนะครับผมอ้อยก็มันแก้วนะครับชอบมากนะครับผม น่ารักน่ารักจริงเลยนะครับผม โทรมาสอบถามได้นะครับนี่ครับดมดมกันแล้วครับดมกันแล้วดมกันแล้วดมกันแล้วนะครับผม นี่ครับผมดมกันแล้ว น่ารักมากเลยเนี่ยตัวนี้สีขาวนวลเลยสีนวลมากเลยเนี่ย ถอยมาอีกนิดอ่านี่ครับผมหันหน้าท่านผู้ชมหน่อยหันหน้าท่านผู้ชมหน่อย หันหน้าหน่อยหันหน้าหน่อย อ่า โทรมาสอบถามได้นะครับติดตามสอบถามได้นะครับหรือ ไอ ดี ไลน์ เค พี โอ พี เอ็ม วี นะครับผม เค พี โอ พี เอ็ม วี โทร ศูนย์ แปด สอง ห้า หก หนึ่ง สี่ สาม หก ห้า นะครับผม ส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับผม นี่ครับ อ่ะอีกตัวหนึ่งโชว์หน่อย อ้าวน่ารักมากเลยนะครับ น่ารักมากเลยนะครับ น่ารักมากเลยน่ารักมากเลย น่ารักมากเลยอ้าวอีกตัวโชว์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 สามเซลสี่เลย นี่ครับ อ้าวชอบหนีเที่ยวชอบหนีเที่ยวชอบหนีเที่ยว พากันหนีเที่ยวแล้วโอ้โหไปแล้วครับไปแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โห มันท้องใหญ่มันท้องใหญ่ น่ารักมากเลยนะครับ อ้นสามเดือนนะครับสามเดือนนะครับผมคู่ละหมื่นห้านะครับตัวนี้ คู่ละหมื่นห้า ตัวเล็กๆนี่คู่ละเจ็ดพันนะครับแปดพันนะครับผมเจ็ดแปดพันเก้าพันหมื่นห้านะครับโทรมาสอบถามได้นะครับ ตัวเล็กๆข้างในก็มีนะครับในกรงนะครับ ขอบคุณมากครับเพื่อนๆครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ YouTube ช่องบ่าวเดชนครพนมนะครับสวัสดีครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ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  เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ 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 มากที่ชมคลิปนะครับบ่าวเดชนครพนมสวัสดีครับ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ